สวัสดีค่ะลุงคืนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเนาะเออ
ค่ะกลับมาเจอกันกับลุงคืนอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ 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 ครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะคุณลุงเนาะโอ้
ครับ
ยเลขหกจังไหนตีลังกาขึ้นเป็นเลขเก่าคุณลุง
เออ จังว่าจังว่าที่ละจังว่าโอ้มันก็
ค่ะค่ะ
นึกบ่ถึงนะครับเนาะ
ค่ะเฉียดฉิวเนาะแต่ว่าคันเอฟ
เออเอาบ่เลยเออ
ซี เพิ่น
เออ
ซื้อแบบซิกแซกแหน่จักหน่อยก็สิ
เออ กะเข้าครับเออได้ได้งวดเข้าครับเ
ได้อยู่เนาะคุณลุงเนาะเพราะว่า ลุงคืนนี่เพิ่นให้มาห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ครับ
บาทนี่พอดีว่าเลขหกนี่มันหันขึ้นเป็นเลขเก้าซะแล
เอ้อ
วเนาะลุงคืนเนาะ
เออเลขหกกับเก้ามันเป็นเลขเกี่ยวกันก็นึกบ่ถึงครับผมเออแม่นแม่น
ค่ะมันเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณลุงเนาะจังใดกะ มาฟังงวดนี้นำกันอีกเนาะคุณลุงเนาะว่าลุงคืนนี่สิฝันจังใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดคุณลุงรอบนี้ฝันว่าจังได
ครับ ครับครับ ครับ รอบนี้บอกครับฝันว่าก็ฝันหลังจากมือเลขออกแล้วนะครับมันก็ฝันมาไปนอนเล่นอยู่ในห้องไม้ใหญ่จักอยู่หม้องใดห้องไม้นั่นก็ได้แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ก็นอนคิดเรื่องเลขนี่ละนอนสักพักหนึ่งมีผู้เฒ่ามาหาครับหนวดยาวได้หนวดขาวว่าอู้พ่อใหญ่ไปยังไดมายังไดนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่นี่มาโดนแล้วล่ะหลายปีแล้วเพิ่นว่าหนวดนี่คือสิบ่โกนจักเทื่อเนาะพ่อใหญ่ก็เว้าหยอกติดตลกเพิ่นโอ้บ่โกนมาโดนยาวได้หนวดยาวก็เป็นเม็ดพุ่นละวันซะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเลขมันก็บ่ถึงแล้วพ่อใหญ่ว่าเขียดคิ้วเขียดไปเขียดมาอยู่นี่จังไดน้อนอนอยู่อยู่นี่ตั้งโดนตั้งนานนี่บ่แม่นเป็นเจ้าที่เจ้าฐานเฝ้าอยู่นี่เออก็เฝ้าอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เฝ้าอยู่นี่โดนบ่ฮู้เลขฮู้เบอร์ได้บ่เพิ่นว่าพุ่นไปเบิ่งเอามีบ่งก้อนหินพุ่นเพิ่นว่าก็เลยย่างไปเบิ่งมันก็เห็นเป็น
ค่ะ
ลุงก็เลยย่างไปเบิ่งในก้อนหินคือเพิ่นว่านั่นล่ะมันก็เป็นก้อนหินเป็นโขดหินอยู่สองสามก้อนก้อนหินนั่นมันเป็นคือคนเขียนไว้นั่นล่ะเป็นลางๆกับบ่ลางดอกมันชัดอยู่เลขหกสามนั่นแต่ว่าตัวตัวสามตัวมันเป็นลางๆจะเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะครับเป็นสีออกออกแดงบ่แห้งดอกออกไปทางชมพูพุ่นละมันคล้ายๆว่ามัน้
โอ
คือสิเขียนสีแดงเก่าไว้แต่ว่ามันถูกฝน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 ตกใส่หลายปีเนาะมันก็เลยนี่บ่ก็เลยคิดว่าก็เลยว่าสิหันหน้ามาถามเฒ่าพ่อใหญ่นั่นล่ะแม่นเลขตัวนี้อยู่พ่อใหญ่ว่าง่วงหาลาพันบ่เห็นมาจักไปแต่ยามใดบาดนี้
อืม
ก็เลยว่าโอ้สะดุ้งตื่นขึ้นเฮามาบอกเลขหกสามนี่บ่ว่าก็เลยคิดเบิ่งว่างวดก่อนนี่ลุงกับพันหกศูนย์งวดนี้มันหกสามบ่บนกับล่างนี่ล่ะคิดว่าในใจน่ะนะเออ
ค่ะ
เออ
แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมหันหัวอีกคือเก่าเนาะ
เออก็อย่าลืมหันหัวอย่าลืมหันหัว
ค่ะเพราะว่าเลขลุงคืนนี่คันเลขหกนี่ก็มักสิหันขึ้นตีเป็นเลขเก้าประจำเนาะ
เออ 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 ครับอืม
ค่ะ
แต่ว่าเลขสามน่ะมันชัดแห้งอยู่กว่าทุกเลขนั่นล่ะแต่ว่าเลขหกก็เห็นว่าเป็นเลขหกนั่นล่ะหกสามนั่นล่ะครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวตัวที่สามเด้คุณลุงบัด
อืม ตัวทั้งหนามันตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวทั้งหนาเด้นะมัน
โอ้ตัวทางหน้า
ตัวทั้งหนามันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเลขจะเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดประมาณนี้ล่ะเออ้มันก็
โอ บ่หนึ่งก็เจ็ดคลับคล้ายคลับคลาอืม
บ่หนึ่งกับเจ็ดคำขายคำค่ามันก็บ่ชัดแห้งปานใดนะครับตัวตัวทั้งหนามันน่ะ
ค่ะ แสดงว่าลุงคืนนี่เห็นเลขสามตัวนี่
อืม เออ
เจ็ดหกสามหรือว่าหนึ่งหกสาม
เออประมาณนั้นล่ะแต่ว่าจักเพิ่นเห็นบ่ชัดเพิ่นสิให้หก สามทั้งท้ายมันเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ก็ก็อย่าลืมลองบนล่างไว้นำนะครับหก
ค่ะ ค่ะหมุนเอาเนาะคุณลุงเนาะ
สามนั่นครับผม เออๆๆนั่นล่ะ
เห็นเลขอยู่ในก้อนหิน
ในก้อนหิน
ไปไปไปจั่งใดเกาะคุณลุงเว้าให้
ไปนอนเล่นอยู่ในใต้ร่มไม้ใหญ่เออก็เลยว่า
อื ม
มีพ่อใหญ่เฒ่าๆเลามาหาก็เลยว่าเออก็คิดในใจในฝันว่าเลาเป็นเจ้าที่เจ้าทานอยู่นี่บ่เลาว่าเลาอยู่นี่โดนแล้วเดะเลาว่าหนวดเลานั่นยาว
อื
ก็เลยเว้าติดตลกว่าเอ๊ะพ่อใหญ่เป็นเจ้าที่อยู่นี่บ่ก็เลยว่านะเว้าหยอกเลานะเออ
มค่ะ ค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดคุณลุงบัด
เพิ่นก็ว่าอยู่นี่มาโดนแล้วล่ะเลาว่า
โอ้
มันบ่ถูกเลขถูกเบอร์เฮ็ดจั่งใดบ่มีโชคมีลาภได้บ่เลาก็ว่าไปเบิ่งเอาในก้อนหินพู้นล่ะเลาว่า
ค่ะๆ อื
เออก็เลยได้ย่างไปเบิ่งเดี๋ยวก็เลาก็ชี้มือไปใส่ในก้อนหินนั่นล่ะก็เลยย่างไปเบิ่ง
ม ก็เห็นซ้ำ
ก็เห็นซ้ำจังว่าโอ้เลาสิมาบอกเจ้าที่เจ้าทานมาบอกเลขบ่คิดในใจเจ้าของตื่นขึ้นมาน่ะนะว่าโอ้
โอ้ ค่ะ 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 บาดนี้เพิ่นเพิ่นมาน่ะเพิ่นใส่เสื้อผ้าคือเราบ่คุณลุง
บ่มันใส่ใส่เสื้อแบบโบราณแบบผู้เฒ่าโบราณใส่เสื้อคามเสื้อหยังนั่นน่ะเออ
อ๋อ เป็นเสื้อคามโอ
แพรมัดเอวพร้อมครับอืม้
ค่ะ
อืม
ก็เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นเป็นเจ้าที่นั่นล่ะเนาะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทานนั่นล่ะก็แม่นคนน่ะก็แม่นเป็นคนก็น่าสิเป็นเสียชีวิตเป็นชาวไร่ชาวนาเสียชีวิตอยู่ในแถวๆนั้นล่ะคิดว่าน่ะนะเออ
ค่ะ อื มค่ะอยู่ในอยู่ในหั้นรักษาอยู่หั้นว่าซั่นซะ
เออเพราะว่าลักษณะคือคือคนชาวไร่ชาวนาบ่คืออันอันเจ้าขุนมูลนายปานใดว่าซั่นซะเออเลาแต่งตัวนั่น
อื มค่ะ
ครับอืม
คล้ายๆว่าเป็นเจ้าของที่เนาะ
น่าสิเป็นเจ้าของที่เจ้าของหยังอยู่หั้นล่ะเออ
ค่ะ บาดนี้ก็ไปเบิ่งแต่ว่าตัวเลขนี่บ่แดงเป็นชมพูอ่อนๆ
มันก็ มันก็ชมพูอ่อนแต่ว่ามันน่าสิมาจากสีแดงเก่านั่นล่ะคิดว่าน่ะนะแต่ว่ามันมัน
เพราะว่ามันมันโดนแล้วมันก็สิลึบไป
มันโดนหลายมันถูกฝนสะล้างหลายมันก็เลยเออมันจางนะ
อืม แนวอยู่ในก้อนหินเนาะลุงเนาะโอ้
เออนั่นอยู่ในก้อนหินครับอืมนั่นล่ะ
ค่ะๆจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะลุงคืนเนาะแต่ว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่มันก็เป็นตัวเดียวกันเดะ
เรียกว่า เออ ครับครับ อืม มันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แต่ว่ามันมันก็บ่ชัดเจนปานใดทางหน้ามันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็หมุนเอาตัดเอาเนาะคุณลุงเนาะ
เออหมุนเอาตัดเอาครับอืม
เจ็ดหกหกเจ็ดหกสาม
ครับ
หนึ่งหกสามเนาะคุณลุงเนาะ
ครับประมาณนั้นล่ะครับคิดว่าเออ
ก็คันแม่นหันหัวก็เก้าสามเนาะ
ครับผมนั่นล่ะเออคันมันหันหัวไว้แหน่จักหน่อย
ค่ะหันหัวขึ้นนำเพราะว่า
เออๆ
เพราะว่างวดก่อนนั้นลุงคืนให้มาหกศูนย์เนาะ
เออ เออ เออเออๆ
ก็มันก็หันหัวขึ้นค่ะท่านผู้ชม
มันหันหัวขึ้นครับอืม
เป็นเก้าศูนย์เต็มๆเนาะลุงคืนเนาะ
เออเป็นเก้าศูนย์ครับอืม ครับก็ลองเบิ่ง
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคหมานกับตัวเลขของลุงคืนอีกเนาะลุงคืนเนาะ
เออ ครับครับอืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณลุงคืนค่ะที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องของเฮาเนาะคุณลุงเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณลุงอวยพรให้ เอฟ ซี ช่องเฮาแหน่คุณลุง
ครับขอให้ เอฟ ซี ลุกขึ้นถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะครับเด้อ
โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะลุงคืนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงคืนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งสรุปตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหกสาม หนึ่งหกสาม ค่ะท่านผู้ชม หกสามเก้าสาม เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่ ลุงคืนนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าค่ะ ย่างมาค่ะท่านผู้ชมลุงคืนเพิ่นนอนอยู่ใต้ร่มไม้ บาดนี้เพิ่นก็เลยจ่มว่าบ่ถูกเลขถูกเบอร์จักเทื่อเนาะค่ะเนาะบ่ เคยได้โชคได้ลาภจักเทื่อลุงคืนเพิ่นว่าผู้ชายผู้เฒ่านั่นก็นั่นเด้เพิ่นว่าซี้ไปใส่ก้อนหินค่ะท่านผู้ชมลุงคืนก็เลยย่างไปเบิ่งตัวเลขในก้อนหินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขในก้อนหินค่ะ เจ็ดหกสาม หนึ่งหกสาม เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะลุงคืนเพิ่นว่าตัวเลขตัวทางหน้านั้นคลับคล้ายคลับคลาค่ะท่านผู้ชม จะคือเลขเจ็ดแน่จังหนึ่งเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเลขหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะลุงคืนเพิ่นก็เลยว่าบ่แน่ก็อาจจะเป็นเจ็ดหกสามหรือว่า หนึ่งหกสามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าที่สำคัญลุงคืนเพิ่นว่า อย่าลืมหันหัวขึ้นค่ะท่านผู้ชมเลขหกกับเลขเก้าโตเดียวกันค่ะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงคืนอีกเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดผ่านมาลุงคืนเพิ่นให้มา หกศูนย์ค่ะท่านผู้ชมหันหัวขึ้นเป็นเลขเก้า เป็นเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดงวดนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมหันหัวขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหันเป็นเลขเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าลุงคืนเพิ่นเห็นในความฝันนี่เห็นเป็นเลขหกแต่ว่าเฮาก็กันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงคืนค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าปอจ่าปอก็ ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าปอกะสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะเห็นเลขในก้อนหินค่ะเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะท่านผู้ชมเจ็ดหกสาม หนึ่งหกสามค่ะท่านผู้ชม หกสามเก้าสามเนาะค่ะเนาะกะให้โชคให้หมานนำลุงคืนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ